สำเร็จไปอีกขั้นนะจ๊ะ ช่างเขาเจ้าฉาบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ้าย หมาเห่าอีหยังน้อเนาะ อู้ ฟ้าคืองามแท้พุ้น ฟ้าคือสวยแท้ สีท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ โอ้ย บรรยากาศบ้านนอกเฮาจั่งซี้ล่ะ จักหมาเห่าหยังบุแตกแซวแซวอยู่พุ้นน่ะ สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาเจ้าก็ไอ้อิหยังก่อล่ะ เทข้างใน เทพื้นข้างใน ฝนตกเด้นี่ ฝนตกน้ำขัง เอ้า เอ้า สิขึ้นมาหยังลูกพี่ สิไปไสบัดนี้ เอ้า เอาลูกก็นำมาเด้ ครับ เห็นแต่ดากลูกก็ได้ โอ้ย บรรยากาศบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย บ่มีอิหยังหลายดอกจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่า บ่มีผู้ใดพาไป ข้อยละอยากไป อยากไป คือลมวีวีจั่งซี้เนาะ ลมวีวีคือจั่งฝนสิตกเนี่ย แต่ว่าก็เป็นสีครึ้มๆ อยู่ทางพุ้นอยู่ดอกหว่า เอาแน่ๆๆ อย่าซูม อย่าโฟ อย่ากัด โอ้ย ยามเวลาบ่ได้ให้นี่ มันคือจั่งดีๆ แท้หือ โอ้ ฟ้าสวยจังเลย ลูกชายค่อยมางอยตูดปูดอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกชาย สีดำมีอยู่สี่ตัวนะจ๊ะที่บ้าน ใกล้สิเป็นชิ้นเป็นอันแล้ว โอ้ย ข้อยมีแนวสิเว้าหนึ่งสู่หมู่เจ้าฟัง ช่องข้อยก็ช่องน้อยๆ ยอดวิวข้อยก็บ่หลายคือหมู่ ยอดวิวข้อยก็เอาน้อยๆ เอาเปาะแอะแปะตอดปอดแตดแปด ยอดวิวข้อยก็ได้ อิหยังล่ะวะติ อันทันยูเพิ่นละแจ้งมาบอก คลิปข้อยกินตำบักหุ่งกับอันดอกแคป่า มันไปติดพิสิทธิ์พะนะ โอ้ย ข้อยละงึดหลาย กินตำบักหุ่งกับดอกแคก็ติดพิสิทธิ์ บางช่วงพะนะ บางช่วงบางตอนพะนะ ติดพิสิทธิ์ โอ้ย ยอดวิวก็บ่ดี ผู้ติดตามก็บ่หลาย อาจจะมีแต่แนว มีแต่แนว ข้อยละงึดคัก อันนี้ก็ได้ ระวังตกนี่ล่ะ เธอ เขาเจ้าอัน โอ้โห <laughs> ฮอยตีนลูกชายข้อยมาสลักไว้แล้วบัดนี้ เขาเจ้าเทข้างนี่ เทพื้น เทรอบ โอ้ยเนาะ สูก็ได้เนาะสู พุ้น สลักรอยเท้าเอาไว้อีกแล้ว พุ้น จารึก <laughs> จารึกไว้ <laughs> ฮอยตีนลูกแมวข่อยเด้ เน่ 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 เฮ้ย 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 ออก โอ้ย หมากับพ่อหมา เอาเข้าไป ซ่างสิจ่มให้กูละบาดที่นี่สูนี่ เอ้ย โอ้ย ขอโทษจ้า เว้าบ่ม่วนภาษาชาวบ้านอีกแล้ว อย่าถืออย่าซาเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งซี้ล่ะ ห่าลางเทื่อก็ได้ มันก็หลงไปภาษาชาวบ้าน ข้อยบ่เป็นคนเว้าม่วนเนาะ โอ้ย หมาก็พอหมา แมวก็พอแมว ซ่างเพิ่นก็เลยสิจ่มมื้ออื่น เบิ่งแหน่พุ้น อันฮิมนี่ฮอยหมา ข้าง โอ้ย ฮิมนี่ฮอยแมว ฮิมนี่ฮอยหมา เอาเข้าไป โอ้ย แหม มาอีกแล้ว ล่ะ ลูก อย่าพากันไปย่ำของเพิ่นหลายแม่ลูก ลูก ลูก อย่าไปย่ำ อย่าไปย่ำของเพิ่นลูก มันบ่ทันได้แห้งอยู่ อัน ลูกหล่า คำแพง ก่อนคำ ก่อนแก้ว ลูก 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 อย่าไปย่ำของเพิ่นเด้อน่ะ เด้อน่ะ โน้ย แต่นี่ก็จารึกไว้หลาย อัน อย่าไปย่ำของเพิ่นลูก อย่าไปย่ำของเพิ่น นำหมาไปแล้ว โอ้ย นี่ล่ะคือ ผู้คุม ผู้ดูแลบ่อปลา คักขนาด อย่าไปเขี่ยของเพิ่นตกเด้อนั่น ซ่างเพิ่นวางไว้หั่น อย่าสิไปเขี่ยของเพิ่นแม่ลูก ยอดวิวก็น้อยๆ ผู้ติดตามก็บ่หลาย จั่งแม่นมีแต่แนว งึดคัก พ่อใหญ่อ้วนว่าเซาเฮ็ดสาว่าซั่น พ่อใหญ่อ้วนว่า ข้อยเซาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเคยชิน มันกลายเป็นความเคยชินแล้ว ข้อยเฮ็ดยูทูบมานี่โดนปีแล้วเนาะ มันเป็นความเคยชินของข้อยแล้ว อะโวคาโดข้อยกำลังงามพุ้นน่ะ ถืกฝนแตกยอดเปิงเคิงเปงเคงบาดทีนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดแห่งความงาม อยู่ใกล้ๆ บ่อปลา บ่อปลาพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะ ถ่ายน้ำบ่อปลามันก็ปล่อยใส่ต้นไม้นี่ล่ะเนาะ คือสิงามคักยังมา มืดแล้ว ค่ำแล้ว พากันไปเฮ็ดอีหยังบุ น้องแนงน้องแนง แมวสองตัว หมาตัวหนึ่งบัดนี้ เอาเข้าไป ไปกวนอุปกรณ์ซ่างละบัดนี้ ไปละจ้า ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน อัปเดตบ่อปลาให้เบิ่ง มาจ่มเรื่องพี่สิทธิ์กับท่านให้ฟังนำ <laughs> เอ้ย พี่ลิขะ พี่ลิขะ หรือว่าพี่สิทธิ์ อะไรก็ได้ว่าติ โอ้ย เว้าไป ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่ฮักกันแพงกันพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะ ถึงสิว่ามันสิน้อย ห้าคน 10 คนข้อยก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย บายบาย